สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้พระเอกใหญ่เข้ามาแล้วค่ะ
เริ่มเลย
เอาคือมีสร้างแต่งตัวประจำตัวดีแท้
อุ๋งอิ๋ง
อะ
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง
เอ้ย
เอาอันผู้สอนเทิงเวทีผู้ใดสั่น
เฮ้ยอันนั้นวิญญาณเพิ่น
โอ้ทีมงานเพิ่น
อันนี้ตัวจริงตัวจริงแน่
ตัวจริงอ่ะถ้าแต่งเลยค่ะแต่งเลย อันดับแรกใส่อิหยังก่อน
ให้มีก่อน
<laughs>
โอ้ยเสียใจ
คือได้ยินข่าวว่ามางานผู้เดียวก็หอบซ้ายหอบขวาแต่ละตนแท้
เบิ่งแต่อีตนครับ
มีพี่น้องเบิ่งค่ะพระเอกเฮา
ซอยบ่เออเลย
ป๊าด
ของหลาย
อันนี้อันเก่าใช่ไหมอันเก่าหรืออันใหม่
ชุดเก่าชุดเดิม
เราคือรักษาของดีแท้สะอาดสะอ้านให้ ของอานิสาคือหมุนอุ้มยุบอยู่
ฮะ
เบิ่งเครื่องประดับเพิ่นแหมเก็บดีให้สะอาดสะอ้านบ่คือของอานิสาจักเม็ด เอา
อุ้ยอย่าไปจุ่มมานี่
คือปิดบ่ได้ไปแม่ไปไปไปตอนนี้เลย
อยากจุ่ม
ไปค่ะไปเบิ่งมาหันกะว่าแม่น
ได้บ่
บ่ได้
เงินเหรียญหรือ
แต่ว่าไม่แพงนะพี่
เงินเฮาหรือเงินเหรียญโอ้เงิน
ต้องหยอดก่อน
บ่เงินเหรียญหรือเงินโอ้สิว่าหยังวะ
เราต้องหยอดก่อนค่ะ
เงินเหรียญจริงหรือเงินเกิน
หยอดก่อนค่ะ ไปค่ะ
ในตู้แลกเงิน
นี่ตัวนี้
จะลงทุน100 บาท
ไหน ไปค่ะพี่น้องลงทุน100 บาท
ผู้บ่าวคนแรกละแหกอกหักกะเหตุกันหักโอ้ได้กันหักที่มองโลกสั่นหัวใจสิบ่คุณจังใด
แล้วก็กดตัวนี้
ละน้อ เจ็บหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยอมให้อายไปคันไป ยอม บ่สนคำไผดึงจองจักเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขหักน้อง ไอ้มีคนไม่แอบมองกันคักไอ้แม่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอ้ก็แซวหนี หงายท้องปังงา ปานผู้กองหน้าหมอลำใจที่อ้ายเอาไป
ยิงนิดเดียว
บ่ยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกละแหกอกหักกะเหตุการณ์หักโอ้
อ๋อ มันมาอยู่ดากมาก น้อยนึงที่ได้ยังบอก
เอาตัวอื่นเอาตัวอื่นบ้างกันนะ
อยากได้เป็ดนะอยากได้เป็ด น้อยนึงมันต้องได้
อีกนิดเดียว
งามของคนงามปานผู้กองนาหมอลำใจถืออ้ายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองดี ผู้บ่าวผมแดงแดงอกหักและเห็นกันทางบ่ได้ก็เลยหักที่น้องโดนจากเธอใจสวยคุณกันและน้องบัดนี้ยังอายก็ยังคำนั้นว่าไอ้สิแม่นแล้วเคยแม่
มีส้มปีนะมีส้มปี
ไปเป็ดคือเก่าล่ะ
ผู้บ่าวผมแดงว่าโอ้
วันนี้มันงามมันเป็นจริง ว้า เอาเงินสด
ที่เสียใจ แค่
เอาละค่ะความหวังสุดท้ายของพี่วัดศิวดลของเฮาสิได้เป็นหน่อยนามูยูบ่นะคะเอารอลุ้นค่ะ เอาตัวนี้ให้ได้หุ้ยหุ้ยหุ้ย
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่เสียสละ
ไปหาน้องบ่น่ะ
ไว้
ไปจับมือน้องแล้วเนาะไปยัง
ขอบคุณค่ะ
เอาติปไปมั่ม เอาละค่ะพระเอกวัดโจกแล้วค่ะพี่น้องแหกมัน
20 บาท
โอเคไป เดี๋ยวให้น้องลอง
ถ้าอยากอายคน
ไอ้ยังเมื่อกล้องหนูตั้งกอดจอดเห็นบ่ มันบ่เห็น น้องบ่เห็นนั่นเห็นแล้ว
ทอน10 บาท ทอน10 บาท
ไปแล้วค่ะ กินข้าวกินปลาเข้าไป เขามีข้าวกล่องให้ฟรี ข้างใน
เนี่ยก่อน
เขามีข้าวกล่องให้น้ำเปล่าให้เฮ้า เสร็จสับเรียบร้อย สรุปเอาเงินไปเสียจักบาท
ลอย
ร้อยเดียว
ลอยหนึ่ง ตีงตั้งหัวแล้วก็ตกตีงตั้งหัวแล้วก็ตก
น้องอิงกับเบิร์ดจักร้อยน้องอิงหมด100ใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ซ้ำกัน
ไม่ได้อะไรเลย ไปซื้อไปจุ่มเอา
ซื้อเอาตัวละ500จ้ะ
790ตัว
เด้
ฮะ
หมดความหวัง
เดี๋ยวไปซื้อเฮ้าแล้วงานมาเอิญไปซื้อ
เราอยากได้เป็ดอย่างเดียวเลยอุ๋งอิงก็ชอบเป็ด
จะเป็ดน้อยไงแต่มันไม่ได้อ่ะ อันเอาห่วงยาง
อยู่นี่ก็คือกันกินคู่มือ
โอ้ยมาแล้วลืมปลั๊กไฟลืม โอ้ตาย
ก็ขอตัวเจ้าก็ยับโตไปนั่งไกลๆปักตัว
นั่นผู้ใดก่อน
ได้ไหมยับโตไปโต๊ะนี่ไหมยับไปไกลปัก
อันนี้ผู้ใดนาง
ไม่มีเจ้าจัดการเลย
เอา ไม่มีฉันนั่งตรงนี้
ป๊าดแล้วก็ได้หมองหมอเจาะแท้
บอกปลั๊กไฟนะ
นี่ละหมองเจ้าผู้เดียวเลยแมวนี่ ป๊าด ได้การเอาใหญ่ของซอยแล้ว เหลือตัวในซื้อแล้วนี่จังใหญ่ซอยที่จริงไม่ได้อยากใหญ่ดอก มันหนัก ไม่ได้ใหญ่ดอกทั้งในคลิปนั่นทั้งเหลือตนเห็นหอบของว่าผู้เดียวอันนี้ของพี่แองจี้ใช่ไหม
Thank you.
โอ้เหมาะเจาะจริงๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พี่วัดลาให้หน่อยลาคลิป
ขอบคุณ ช่องน้องปัญปัญเด้อครับเด้อที่มาทายเอาความตลกความโขกความห้าเพิ่งมาหอดเลยครับมาหอดจอดเถิงออกบ้านมา11 โมงเคิง จวดมาอย่างเดียวบ่ได้พักบ่ได้หยังหอดหลังเวที6 โมงตรงเป๊ะกับมาหนีเลยพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้พี่วัดค่ะวันนี้วันแรกด้วยอะ
มาแรง ใช่ครับเพราะว่าติดธุระหมู่บ้านมาสิมา คือไก่แถวบัวก็เลยมาลัดโมอยู่นี่26 27 28เจอกันนะพี่น้องเด้อวันนี้ที่ ปากทางบัตรเกาพันทองนะครับอยู่ที่ตลาด ฮันเวฮันไลอะไรวะ
ฮังเลฮังเลฮังเล
ฮันเด
ฮังเล
ฮังเล ตลาดฮังเลฮังเลบางกลางชัวร์เด้อพี่น้องเด้อพอกันครับเอาเลย
อันนั้นหุเลหุเลหุเลหุกะ
เดี๋ยวพอกันมาคลิปหน้าจ้า
โอเคค่ะขอบคุณพี่วัดค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ปัญปัญด้วยนะคะ เก่ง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